หมาบอกวันนี้คุณผู้ชมในเกมลิงราชาวานอน Monkey King ไม่เคยเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะ เคยเล่นอยู่ครั้งสองครั้งตอนมันออกมาแรกๆแล้วไม่ได้เล่นนานมาลุยกันดีกว่า เกมนี้ก็น่าเล่น
Okay.
feature มันแปลกๆดี อ่ะผมทุน สามพัน ผม bet สี่สิบละกันนะวันดีนะ ก่อนอื่นก่อนไปรับชมคลิปก่อนที่เราจะสนุกกันไปมากกว่านี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กระทืบไลค์กดกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับช่องโรงตก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ อยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเด้ออ่ะตอนนี้อ้าวเข้า free spin เลยเนี่ยไม่ได้ดูเมื่อกี้กดไปทีสองทีมั้งมา free spin เฉย feature ของเกมนี้นี่คือมันแปลกๆกว่าเกมอื่นนะคือมันยืดได้หดได้นะเหมือนกับกระบองของไซอิ๋วกระบองของหงอคงมังกี้คิงเนี่ยอะไรเนี่ยมันจะยืดขึ้นแบบนี้แล้วมีวายมาด้วยเอาแล้วไงเราทุน สามพัน จะไปได้ไกลแค่ไหนก็มาดูกัน ว่าเวลาใครเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าให้บริหารทุนนะแบบว่ากำหนดมาเลยว่าวันนี้ฉันจะเล่นกี่บาทเนี่ยเอาแบบไม่ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองนะต้องเตรียมใจมาเสียด้วยนะเพราะว่าแบบเนี้ยไอ้สล็อตเนี่ยมันมีได้มีเสียอ่ะพูดตรงๆเราต้องเตรียมใจมาเสียแล้วถ้าได้ได้เท่านี้พอหยุดอย่าโลภไปมากกว่านี้
Okay.
ถ้าเสียก็หยุดอะไรอย่าไปฝืนเติมเพิ่มวันหลังค่อยมาว่ากันใหม่ อะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่แบบตะบี้ตะบันเล่นตะบี้ตะบันเติมกูจะเอากูจะเอาจะเอาคืนจะเอาไม่ได้นะอันนั้นชิบหายไว้ป่วงมาเยอะแล้ว ชิบหายหมดแล้วอ่ะเคยได้ยินไหมในคมแฝกอ่ะเอากระบองมันยืดไปนิดหนึ่งทีอือ free spin bet สี่สิบปกติมันต้องหลายพันอยู่นะมันเกลือยังไงไม่รู้นะเนี่ยนะ หกร้อยเจ็ดสิบโอ้ย ปัดติโทอะไรเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบไม่ใช่แล้วนะแต่ว่าถือว่าเปิดสวยเป็นกำไรก่อนแล้วกันเราทุนมาสามพันถึงมันได้อยู่ไปดูกันต่อ ใครกำลังดูคลิปนี้อยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้
Okay.
อยากดูเกมอะไรก็บอกกันได้นะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ายอื่นอะไรเล่นได้หมดแหละจริง แต่ว่าพวกบาร์เบอร์นี่ไม่เอานะไม่ได้นะ YouTube มันแบนมันลงไม่ได้นะเล่นให้ดูไม่ได้อันนั้นอะผมไม่ชอบเล่นด้วยมันเหมือนไม่ใช่เกมเลยนะ อันนี้มันเป็นเกมมันสนุกกว่านะเป็นแบบลุ้นลุ้นกว่าอ่ะ
Okay.
อ่าเกมสล็อตค่าย pg เอาแล้วไงวายมาอืต้องเน้นที่กระบองนะ ต้องให้กระบองมันยืดบ่อยๆ แล้วก็ combo เยอะๆกระบองมันทำการเพิ่มช่องทำให้การเพิ่มโอกาสในการ combo มันสูงขึ้นนั่นเองวายมาสี่ตัวดอกนี้ไปหนึ่งพันหนึ่งร้อย bet แปดสิบนะตอนนี้ลืมบอกว่าปรับ bet อืมใครทุนน้อย bet น้อยทุนมาก bet มากนะ ก็เล่นกันตามความเสี่ยงคุมทุนคุมอะไรดีเงินรางวัลก้อนโตไปก่อน big win พันหกร้อยยี่สิบเป็นรูปมังกรสีเขียวถ้ามันมากกว่านี้มันจะเป็นสีอื่น เท่าที่จำได้นะ feature ก็ไม่มีอะไรหวือหวาเป็นพิเศษนะ ไม่ได้มีคูณมีอะไรโดดเด่นแต่มีกระบองเนี่ยมันเท่ scatter สามตัวเอาแล้วไงเข้า free spin รอบสองไปแล้วนะ free spin มาเดือดๆเลยวันนี้ เข้าบ่อยอยู่นะแป๊บๆรอบสองมานี่ถือว่าไม่ธรรมดา ขออนุญาตจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะ เล่นไปเล่นมาโอ้โหลุ้นไปก็คอแห้งไป
What the fuck?
อืม อันนี้เล่นเร็วๆเลยนะเนี่ย เล่นไปดูไปนั่งลุ้นไปจิบน้ำไปเนี่ย
Okay.
เฮ้ยกระบองมันยืดว่ะยืดว่ะแล้วยังไงต่อก็แค่นี้เลย ไปหน่อยโอ้โหกาน้ำชาน้ำเต้าถูกแข็งไม่มายืดไปเออยืดไปอีกหนึ่งทียืดไปเรื่อยๆไอ้กระบองลูกพ่อ กระบองยืดไปอีกหนึ่งที มึงจะยืดอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องมีอย่างอื่นด้วยโอ้ ไปต่อคูณสามอีกสามหกสิบ คือนี่ bet แปดสิบนะเฮ้ย free spin อะไรมันแค่นี้วะ มันไม่ใช่แล้วนะผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ยืดไปอีกหนึ่งทีเอาดิเอา ถ้าเป็นแบบเล่นแบบไหลข้างนอกไม่ใช่ free spin แบบแตกข้างนอกอะเวลามันยืดเสร็จมันจะหดกลับแต่ถ้าใน free spin มันจะยืดแล้วมันจะอยู่เลยจนกว่าจะจบ free spin นะถ้าไม่ free spin มันเกลือจังวะสองรอบแล้วนะไม่ใช่แล้วนะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับลงต่ง Channel ของผมด้วยนะนี่เล่นแบบ real ๆนะไม่ได้แบบอะไรนะไม่ได้เป็นหน้าม้าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ใครนะไม่ได้โปรโมทอะไรเลยนะเนี่ย อันนี้เล่นกัน real ๆสดๆอย่างนี้นะ
Okay.
บางคนทักมาขอว่าเล่นเว็บไหนนี่กูยังไม่ตอบยังไม่บอกเลยนะเนี่ยเออไปอีก free spin รอบสามแล้วมัน free spin มาบ่อยจริงแต่มันเกลือไง รอบนี้อย่าเกลือนะลูก ราชาวานอน ลิงอ่ะหงอคงอ่ะรู้จักไหมโดอูยืดไปสี่ทีติดติดเคไปสองร้อยเจ็ดสิบเออให้มันมาหน่อยเมื่อกี้กระบอกมาสี่อันรวดโอ้โหมาแค่เนี้ยนะโอ้โหมึงยืดซะเปล่า โอ้ยืดจนย้วยหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรออกมาเลยเนี่ยปะโทเคไปเออร้อยแปดสิบมาแล้ว เอาโอ้โหจะมาแค่นี้จริง free spin เกลือมากวันนี้ อู้ใครดูคลิปนี้แล้วจะเล่นตามเล่นเว็บไหนไม่รู้แหละแต่แบบเกมนี้ไปก่อนอย่าเล่นเกมนี้เยอะ มันกำไรอยู่นะแต่ว่า free spin มันไม่มาเกมนี้มันซื้อ free spin ไม่ได้ด้วยนะจุดเด่นมันไม่ได้อยู่ที่ free spin แต่ว่ามันอยู่ที่กระบองนี่แหละยืดไปอีกหนึ่งที ยังไง ยังไงเล่า เอาไปคู่หน้าไปอีกดอกนี้ free spin สุดท้ายมันจะไม่มีอะไรออกมาเลยไงเลขสิบเนี่ยไม่เข้าแล้วลูกโอ้โหพันสอง bet เท่านี้ได้พันสองโอ้ ไม่ใช่แล้วโอ้โหเครียดตาย bet ร้อยยี่ได้พันสองเนี่ยไม่ใช่แล้ว โอ้ นี่นั่งเล่นไปลุ้นไปมันได้แค่นี้จริงเหรอวะ โอ้โหกระบองยืดยืดแล้วยืดแล้วยังไงดูแตกนอกดีกว่าแตกใน free spin อีกนะดูไหลข้างนอกดีกว่าอีกนะ โอ้ไปการน้ำชามาหน่อยจอมยุทธมาเปล่าตัวเจก็ไม่เข้าจอมยุทธก็ไม่เข้าอือแต่ตอนนี้กำไรอยู่ประมาณสามพันกว่าบาทนะผมพกมาแค่สามพันตอนนี้รอไปหกพันแปดกำไรสามพันแปดอยู่นะ bet ร้อยยี่ขนาดนี้แล้วมันจะไม่มาจริงหรอวะ โอ้ย ไม่มาจริงดิ scatter รอบแล้วรอบเล่าเนี่ยเอาเข้าอีกแล้ว free spin เข้าบ่อยแต่ free spin โคตรเกลือ ไม่ใช่เลยอะ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้โห free spin มันเกลือเกิน โอ้โห free spin มันอะไรอย่างนั้นนะคุณผู้ชมดูดินี่คือกูนั่งเล่นนั่งนิ่งนั่งลุ้นนะแบบกระบองมึงยืดแล้วยืดอีกอ่ะมึงยังไม่ได้อะไรเลยเอายืดไปอีกสองทีเออเออ ก็ยังไม่มีอะไรอันนี้ bet ร้อยยี่นะแต่อยู่ไม่ถึงพันมันไม่ใช่แล้วไง
ไอ้สัส
ไปสองร้อยสี่สิบเราพอเท่านี้ดีกว่าไหมเกมนี้มันมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะ bet ร้อยยี่แต่เก้าร้อยเนี่ย free spin เกลือเกิน
What?
โอ้โห กำไรอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ว่ะ bet สองร้อยเลยไป กำไรมันมาอยู่นะ โอ้โหมาดูแตกนอกดีกว่า free spin อีกอะ เออการน้ำชาไปดิหกร้อยมาหน่อยโอ้โหเอาเอาเน็ตอย่าพึ่ง ping เน็ตอย่าพึ่ง ping เน็ตอย่าพึ่ง ping กูลุ้นอยู่อย่าพึ่ง ping ได้ไหมเจมาเออไป free spin ไม่ไม่ไหลดูไหลข้างนอกนี่ก็ได้เอา A มาเออยืดออกมาแล้วมี A ออกมาอย่างนี้ก็ดูเรื่องหน่อย มาหน่อยไปต่ออีกห้าร้อยถ้ามีคูณมาจะแจ่มกว่านี้นะไปแล้วเอาแล้วไงตัวเพลงมาเอาดิสามพันโอ้โหกว่าจะแตกกว่าจะขึ้นได้ชิบหายเล่นมาตั้งนานกี่นาทีวะเนี่ยเพิ่งจะมา จอมยุทธไอ้จอมยุทธไอ้หนุ่มจอมยุทธ ไอ้หนุ่มจอมยุทธไปอีกสองพันอุ้ยดอกนี้ดอกนี้มานะเจ็ดพันห้านะดอกนี้ดอกนี้มานะมาอยู่นะตั้งนานโอ้โห mega win กว่าจะโผล่ กว่าจะโผล่ได้อืม เกินอ่ะมันมันช้าเกินนะจริงๆมันมันไม่ไม่มากว่าจะมาได้แหละโอ้โหเอาถ้าแบบกูจะเลิกเล่นอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งจะมาเอาตอนนี้กำไรมาประมาณหนึ่งหมื่นบาทไปแล้วนะตอนนี้กระบองยืดแล้วยืดอีกมันมาแตกนอกดีแต่ free spin เกลือเกลือไม่รู้จะเกลือไปไหนนึกว่าน้ำทะเล มาหน่อยไอ้ลิง ลิงราชาวานอนลูกพ่อไปการน้ำชาเออการน้ำชาสีม่วงไปต่อดิวะ มาต่อสัญลักษณ์ตัวเจใครอยากตามเกมนี้ก็ ตอนนี้ไม่ค่อยแนะนำพูดจริง ไม่ค่อยแนะนำไปเกมอื่นดีกว่า
Okay.
เอาแล้วไงไอ้น้ำเต้าน้ำเต้าไปอีกสองร้อยโอ้โหจอมยุทธไอ้จอมยุทธที่ตัวแพงหมื่นสองอ่ะ โป๊ะเชะมาดิจอมยุทธกูมาแล้ว มึงมาดิวะหมื่นสองนะเว้ย ไม่ใช่ขี้ขี้ไม่ใช่เล่นๆนะเมโอ้ super mega win นะดอกเนี้ยหมื่นสามไป bet สองร้อยกำไรมาแล้วสองหมื่นห้า บอกธรรมดาเออเออ เอมาต่ออีกสี่ร้อยเอาสิเอา แม่แตกดีแตกนอกดีจัดตอนนี้ scatter ไม่โผล่เลย free spin ไม่มาแล้วแต่แต่ข้างนอกไหลนี่จะเอาไปว่าได้กำไรก็เอาแล้วเอาเอาหมดอะตอนเนี้ย มาดิน้ำเต้าและเอไปต่อห้าร้อยหกสิบ จอมยุทธไปต่อสี่ตัวอีกห้าร้อยบาทยังไงต่อนั่งลุ้นเจมาอยู่เจยังได้อยู่ กระบองยืดอีกสองที่โป้งโป้งนั่นแหละโอ้โหมาแล้วโอ้โหดอยเดียวเองเลยขอน้ำเต้าได้ไหม เจมาโอ้โหสามตัวพอได้ลุ้นน้ำเต้ามาเปล่า กระบองยืดอีกหนึ่งทีเป็นตัวเคเปล่าโอ้โหเอาการน้ำชาไปแทนตอนนี้น้ำเต้ามาเยอะมากน้ำเต้ามาเอาดิยืดอีกหนึ่งทีดอกนี้ละมึงไอ้สองพันสองมาดิ ยังไงเราไปอีกสามห้าสิบมาดิโอ้โหลุ้นเรื่อยๆลุ้นเหนื่อยลุ้นเหนื่อยจัดเลยเกมเนี้ย ไปอีกสี่พันหนึ่งร้อย mega win ประมาณนี้บอกว่า มันเขียนเป็นภาษาไทยแต่อยากอ่านเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> bet สี่ร้อยไปรู้แล้วรู้รอดถ้าจู่ๆเอางี้ตอนนี้อยู่สามหมื่นหนึ่งถ้าเหลือสองหมื่นห้าแล้วไม่มาเราจบกัน
Okay.
ให้โอกาสประมาณสิบหมุน ให้โอกาสสิบหมุนนะตอนนี้สามหมื่นสี่ไปแล้วนะ ถ้าเหลือสองหมื่นห้านี่ให้หมื่นหนึ่งเลยเอาก็คือเอากำไรเท่านี้พอกาน้ำชามาเอาดีเอา น้ำเต้าไปเทน้ำเต้าสีแดงไปของซุนหงอคง วายมาและเคและจอมยุทธอีกแปดร้อยตอนนี้ขึ้นสามหมื่นเจ็ดเอและเจยกแผงไปอีกสองพันแปดเอาสิ เคไปอีกห้าตัวรวดโอ้โหนั่งลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะเกมเนี้ยจอมยุทธอีกสี่ตัวตอนนี้ขึ้นสี่หมื่นหนึ่งไปแล้วเอาดิเว้ยเฮ้ยทุนสามพันกำไรไปสามหมื่นกว่าแล้วนะตอนนี้ยังไงอยู่ อุ้ยพอเลยวันนี้ผมว่าผมพอแล้วนะได้มาโอ้โหสี่หมื่นหนึ่งพันไปแล้วนะกำไรตีว่าประมาณสามหมื่นห้าบวกบวกแล้วนะใครจะเล่นก็แนะนำว่าเกมนี้อย่าเล่นดีกว่ามันโอ้โหกว่าจะมาลุ้นเหนื่อยต้องจะถอดใจแล้วอะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระทืบไลค์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องลงต๋ง Channel ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันเล่นเหนื่อยลุ้นเหนื่อยแล้วเกินกว่าจะมาได้ขอตัวลากันไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม